ยกขา ยกขา
อ่ะเริ่มใหม่นะครับเหมือนไม่ได้เกิดขึ้น
กราบอีกรอบนึงค่ะพี่เป๊ป
อ่ะพี่เป๊ปพูดถึงงานวันนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผมก็งานวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะครับที่ให้ความสนใจกันมามากขนาดนี้นะครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับที่ได้สนับสนุนธี่หยดตั้งแต่ภาค1ภาค2แล้วก็ให้ความสนใจภาค3นี้นะครับก็ขอฝากด้วยครับต้องขอบคุณมากๆครับ
มองว่าอะไรเป็นจุดสูงสุดในความสำเร็จของธี่หยด
ผมว่ามัน ผมว่ามันมีหัวใจของมันในเรื่องของความรักในครอบครัวการต่อสู้ ของครอบครัวเพื่อที่ ต่อสู้กับผีกับอะไรเงี้ยครับด้วยความรักที่ผมว่ามันแต่ละ character เขาก็มีความ น่าสนใจของต่อแต่ละคนที่แบบ แต่ละคนดูเขาก็จะมีตอนนี้มีเหมือนกับเลือกว่าชอบคนดูเอ๊ยชอบแบบ character นี้นะเหมือนผมว่าเราภาค2ยิ่งตอกย้ำว่าเราเหมือน Avengers นะผมว่าไม่อยากเหมือนกับมีคนที่แฟนคลับชอบยี่ ชอบพี่ยักษ์อะชอบเหมือนกันอย่างเงี้ยชอบไปหลายๆส่วน แล้วผมว่าเป็นการที่เรา ทำการทำหนังผีที่อาจจะแบบมีความแปลกใหม่ อยู่ดีๆแบบคือพี่ยักษ์พี่ณเดชน์ของเราไปไล่ชกผีหรือการนำเสนอในการที่แบบด่ากับผีคือมันอาจจะมีเป็นรูปแบบอะไรใหม่ๆสำหรับผู้ชมที่เขาสนุกขึ้นนะครับผมว่าแล้วเราก็เน้นไปที่ความ สนุกเป็นเราพยายามเก็บข้อมูลทำทุกอย่างให้มัน mass ที่สุดเรียกคนดูยังไงที่จะเข้าโรงหนังมาดูให้ได้มากที่สุดเพราะเราทำการบ้านเยอะอย่างนี้ด้วยครับ
ถือว่าเป็นไปตามเป้าหรือว่าเกินคาดกับสิ่งที่ตั้งไว้ตั้งแต่วันแรก
โอ้โฮตั้งแต่วันแรกมันเกินคาดตั้งแต่ภาคแรกตั้งแต่วันแรกของภาคแรกแล้วครับที่ผมไม่คิดว่ามันจะไปขนาดนั้น แล้วพอภาค2ก็คิดว่าปกติ คนจะพูดไว้เยอะว่าภาค2มันก็เป็นการที่มันปราบเซียนหรืออะไรที่มันจะทำได้เหรอแล้วพอภาค2วันแรกมันออกมา80กว่าล้านนะในวันแรกอะผมก็ มันก็เกินฝันเกินแล้วล่ะครับ
แล้ว
อย่างภาคสองกับภาคสามมันคือพัฒนาบทมาพร้อมกันเหรอครับ
ความคาดหวังใน
มีภาค2ตามมาทีหลังก่อนครับ ไม่ภาค1ก่อนแล้วภาค2ไม่ได้พร้อมกันครับ
แล้วอย่างภาคสามเราเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่ามันสุดมาจากภาคสองเป็นทุกอย่าง
มันยังผมว่ามันยังมีเรื่องเล่าอีกครับเช่น มันมีเรื่องของขออนุญาตว่าอย่างเช่น ผีชุดดำที่มาที่ไปของผีชุดดำมีมากกว่านั้นอีกนะคุณจะได้เห็นในภาคนี้ แล้วก็ผมว่ามันมีเรื่องเล่าอีกผมยังขอปิดไว้ก่อนครับ
เรียกว่าเป็นจักรวาลธี่หยดไปแล้วตอนนี้
ใช่ครับเป็นจักรวาลครับจริงๆเป็น
จะแตก
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าก็ต้องมองว่าพอหมดจากภาคสามน่าจะมีต่อ
จักรวาล ใช่ครับมันก็ อย่างที่เรียนจริงอย่างสมิงเขาขวางเนี่ยครับอย่างมันก็จะเป็นเหมือนกับ
ค่ะ
จักรวาลหนึ่งในของธี่หยด เหมือนกับพี่ยักษ์ของเรา เป็นเรื่องก่อนที่ธี่หยดภาคแรกอีกนะครับเป็นเรื่องที่ ทำไมพี่ยักษ์ไปรู้จักกับจ่าประพันธ์ทำไมพี่ยักษ์ถึงเป็นคนอย่างนี้เขาจะเห็นความว่าพี่ยักษ์ตอนที่ยังแบบยังหนุ่มหนุ่มใหม่ไฟแรงมาเลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มี character ที่เพิ่มเข้ามาที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นอีกครับ
พี่ยักษ์ก็คืออยู่ยาวเลยนะ
พี่อยากอยู่
พี่
ครับ
ยักษ์อยู่ยาวเลยเหรอคะพี่ยักษ์อยู่ยาว
ยาวอยู่
พี่แป๊บมัดมือชกแล้วครับ
ยาวแบบว่า
อ่า
ไปไหนไม่ได้แล้วครับ อยู่พี่แป๊บเนี่ยครับผมสนุกดีครับ
ครับ โอ้โห
สนุกดีครับ
เป็นโลโก้ของธี่หยด
อยากให้พี่เป๊ปพูดครอบครัวอยู่กันครบไหมครับหรือว่า ยังไงบ้างกับครอบครัวนี้
ในภาค3เหรอครับคือ
เอาที่เราได้ค่ะที่ไม่
แหม
spoil
อยู่กันเอายังไงนะ ก็
ดูสไตล์ดูแต่ละคน
ครบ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 ฮะครบครบนะครบครบครับ
ตอนแรกครบครับ
ครบแบบมีชีวิตและไม่มีชีวิต
ตอนแรก
ตอนแรกครบครับครบครับ
แล้วเห็นว่าภาค
ปีหน้าก็คือเล่นจนโตเลยเหรอลูก
เรื่องนี้เป็นภาค3เป็นปีหนึ่งถัดมาจากภาค2ครับ
อ๋อ
เป็นปี2519ซึ่ง ก็จะเห็นพัฒนาการของแต่ละท่านที่พี่น้องมีความ character ที่ปรับขึ้นเปลี่ยนขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามจะทำให้คนดูได้เห็น character ที่ปรับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นด้วยอย่างเงี้ยครับ
อย่างภาคนี้เห็นว่ามีผี secret เพิ่มขึ้นมา
นี่
ผีมีผีเพิ่ม
ไม่ใช่ใช่ครับมีก็อย่างที่เรียนว่า ก็ภาคนี้มันผีชุดดำที่คุณคุ้นเคยอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวอ่ะมันมาอีก2แล้วก็มีผีอื่นอีก
อ้าว มันเป็นกล่องสุ่มครับ
ครับ ครับผม
แต่อย่างนี้
มันจะเพิ่มความหลอนขึ้นกว่าเดิมไหม
ใช่ครับผมคือ มีหลายตอนที่ทำ research ตอนภาค2อะไรเงี้ยครับก็ยังมีคนหลายคนที่ก็ยังคิดว่าเอ้ยอยากจะได้ความหลอนของภาค1ยังชอบความหลอนของภาค1แต่ความสนุกของภาค2ก็ยังอยู่อย่างเงี้ยครับผมก็พยายามเอาความหลอนของภาค1กลับเข้ามาด้วยให้มีทั้งความหลอนและความแบบมีสนุกแอคชั่นอยู่ด้วย
ในเรื่องของผู้กำกับอะค่ะด้วยความที่มีการปรับนิดนึงมันจะทำให้อรรถรสของภาคสามมันเปลี่ยนหรือเหมือนเดิมยังไง
อย่างที่เรียนว่าเราเป็นทีมที่เราทำกันมา เรารู้รสชาติรู้ลายเซ็นมันคิดว่าเราจะทำให้มันเป็นเหมือนเดิม
ซึ่งตอนก่อนที่แบบกระบวนการการทำงานมันต้องมีการคุยกันไหมคะว่าเพราะมันมีการแบบปรับเปลี่ยนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
คุยกันนะครับก็ต้องคุยกันเยอะครับก็ต้องแต่ก็เนี่ยครับอย่างพี่ต้อมที่เป็นผู้ช่วยหนึ่งอยู่แล้วเขาก็คุ้นเคยกับธี่หยดอยู่แล้วเขาขึ้นมาเป็นผู้กำกับร่วมกับผม
อืม
ครับแล้วก็อย่างคนเขียนบทก็รู้อยู่แล้วว่าคือยังไงเราก็รู้ว่าเวของเราจะไปยังไงก็หรือปัญหาของมันหรืออะไรต่างๆจะยังไง
แปลว่าจริงๆการเปลี่ยนแปลงผู้กำกับไม่ค่อยไม่ได้
มีผล
มีผลต่อการ
ครับไม่มีผลครับผมคิดว่าเราเป็นทีมที่รู้จักธี่หยด ดีครับ
พี่แป๊บจะลงมากำกับเองด้วย
ครับใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญก็นักแสดงเราก็ รู้จักธี่หยดดีนั่นอยู่แล้วนี่คือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ธี่หยดประสบความสำเร็จ
อืม
เข้าตัวละครแต่ เอาเข้าใจเอา
มีก่อน
ยัง
ครับผม
ใน
เป็นตัวพ่อละ
ขยับไปนิด
ได้เลยครับ เป็นตัวพ่อครับ
เป็นเหมือนไอรอนแมนของมาเวลแล้ว มันต้องยังไงคะเราบอกว่า พูดถึงพี่ยักษ์ก็ต้องธี่หยดนี่แหละ
ก็จะบอกว่า ก็ต้องรักษามาตรฐานไว้เหมือนเดิมครับ อ้วนไม่ได้ครับเรื่องนี้
กำลังจะถามเลยว่าภาคที่แล้วก็คือ มาแน่นเหมือนกันนะคะแล้วภาคนี้ยังไงอะคะ
ภาคนี้ก็ มีเสื้อ แต่ว่าก็คือจริงๆ ภาคนี้ ก็ หลังจากตอนจบภาค2นะครับทุกอย่างมันก็คลี่คลายเนาะ ครอบครัวกลับมามีความสุขมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้เห็นความสุขของครอบครัวตัวยอแบบจริงๆนะครับผมพูดได้แค่นี้ นะครับ
คือเวอร์ชันนี้จะได้ยิ้มมากขึ้น
ครับเป็นละครโรแมนติกครับ เป็น ครับใสๆครับไม่มีอะไร
รู้สึกไงภาค2เราเป็นมือปราบวิญญาณไปแล้วภาค3เราจะมีฉายาอย่างไร
ผมว่าผมชอบชื่นชอบในรสชาติของความเป็นยักษ์เวลาที่เขาเป็นคนที่ ไม่ใช่คนที่วิ่งหนีผีเวลาเจอหรือว่าไม่ใช่คนที่วิ่งหนีความกลัวอะไรเงี้ยครับเขาจะคือกลัวแหละแต่ว่ามาเถอะกูจะสู้กับมึงอะไรเงี้ยครับ ผมรู้สึกว่าคนดูหรือว่าเด็กๆทุกวันนี้ที่ไปเจออะไรเงี้ยครับเขาก็จะชอบแบบเขาจะชอบความตรงนี้ของตัวยักษ์ character ตรงนี้ของตัวยักษ์ผมรู้สึกว่าอันนี้มันก็เป็นเสน่ห์หนึ่งแล้วก็รู้สึกว่า มันมีอะไร อีกที่ยักษ์สามารถที่จะทำได้ต่อหลังจากนี้อะไรเงี้ยครับ
ความบ้าบินของพี่ยักษ์จะเพิ่มขึ้นไหมคะ
ผมว่าเขาน่าจะมีความบ้าบิ่นน้อยลงใช้สติมากขึ้นนะครับด้วยประสบการณ์ต่างๆที่เขาเคยเจอมาในภาค1ภาค2อะไรเงี้ยครับ
อาวุธ
จะเห็นยักษ์โตขึ้นจริงๆเห็นทุกตัวละครมีความโตขึ้นเลยเพราะมันผ่านเวลามา
แต่พี่ยักษ์ spoil เยอะว่าผีแบบใหม่เนี่ยมันเป็นแบบไหนที่
secret แค่ไหนคะ
เอาที่เราได้
ก็ยังเป็น
ครั้งที่แล้วมันเขาที่แล้วเลียหน้าเราครั้งนี้เขาจะเลียอะไรเราไหม
จำได้ไง
อ่ะ
คือผีชุดดำตายไปแล้วนะครับครับแล้วก็ภาคนี้เนี่ยจริงๆมันไม่มีอะไรที่มันเกินไปกว่าความเป็นจริงหรอกครับคือมันก็ยังมีผีอยู่ แต่ว่าผีชุดดำตายไปแล้วนะ มันก็ยังมีผีอยู่ แต่ครั้งนี้ เราไม่ได้เข้าป่าไปหาผีแล้ว แค่นั้นเอง มันมาหาเรา
มาเยี่ยมเยียนอ่ะ พี่จูอ่ะพี่จูเป็นไงบ้าง
ครับผม
พี่ยศ
อันนี้ไว้หนวดเขาเล่นในเรื่องเหรอลูก
ผมไม่ได้ไว้ครับผมไม่ได้โกนเฉยๆ
เป็นตัวเดินเรื่อง
เป็นไงบ้างภาค3 character เราเป็นยังไงบ้าง
character ก็เหมือนเดิมแต่ก็ทุกคนก็โตขึ้นอย่างที่พี่แบร์บอกครับผมแล้วก็บู๊กันมากขึ้นเนาะใช่ครับผม
เราบูด้วยใช่ไหมคะ
บูกันหมดเลยเนี่ยเฟรนด้วย นีน่าก็ต่อยผีเหมือนกันนะครับ
เมื่อกี้เป็น romantic comedy แล้วผีทำไงผีสู้ยังไงคะ หนูสู้ยังไงลูกมองไปสิ
ก็บอกได้แค่ว่าหนักกว่าภา
เฮ้ย
เล็งใครไว้คะ
คะ
ภาคสามนี่หนูเล็งใครไว้เป็นพิเศษ
เอา
อันนี้เป็นความแค้นส่วนตัว
พี่มีนไม่อยู่แล้วไง
อ้าว
หมายถึงว่าวันนี้ใช่ไหม
วันนี้เขาไม่มา
พี่ว่าไม่ทัน พี่ว่าไม่ทัน
สนุกแน่นอนนะสามสนุกแหละ
อารีน่าเป็นอารีน่าฝั่งนี้ก่อนอารีน่าเป็นไงบ้างเราเล่นจนเราสูงเท่าไมค์แล้วลูก เพราะว่าภาคแรกเราต้องมีตัวเสริมวันนี้เราสูงเท่าไมค์เรารู้สึกยังไงบ้างคะกับโปรเจกต์นี้
ก็ โตขึ้นค่ะใช่
ในเรื่องก็คือโตขึ้นไหมคะ
โตขึ้นค่ะก็ตอนนี้อยู่ปไหนป.6 ป.6 ใส่
ข้อสอง
อย่างพี่ป.6 เป็นยังไงบ้างพอจบที่ป.6 เรา character ภาค3เป็นยังไง
ก็จะมีความที่เหมือนว่าแบบแข็งแกร่งขึ้นค่ะจะไม่แบบ
สู้กับผีเหรอ
ใช่
หนูจะคืออวดซิกแพคแข่งพี่เลย
ใช่
เอาละไปละ
อ่ะถัดมาฝั่งนี้อ่ะเป็นไงบ้างคะ character เรา
จะได้เห็น
ก็พูดได้ไหมคะ
ชอบมากชอบในการถัดมาถาม
ค่ะจริงๆก็ภาคนี้นะคะ ก็แตกต่างกว่าภาค1ภาค2ค่ะ แล้วก็มันก็เข้มข้นขึ้นค่ะยังไงก็ฝากติดตามว่าแยมจะได้กลับมาในรูปแบบไหน
แต่คือกลับมาใช่ไหม
พูดได้ไหมนะรอดูค่ะ
อ่ะเป็นไงครับ
ภาคนี้ตัวอย่างก็ได้เล่นอะไรที่ชีวิตนี้ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่ทุกคนจะได้เห็น ว้าวมาก
spoil ได้ไหมว่ามันเป็นประมาณไหนที่รู้สึกว่า
ขึ้นสลิง
อันนั้นทำไปแล้วไงแต่แบบคือเจนิสยังไม่ไปถึงจุดนั้นนะคะ ค่ะ ได้พูดได้แค่นี้แหละ
อ่ะน้องเฟรน
ครับผม
character
เมื่อกี้พี่จูบอกว่ามีบู
ใช่ก็ตัวยอดก็ความจริง character คล้ายๆเดิมก็ยังเป็นคนที่หล่อ ยอดคือเขาจะติดหล่อ จะแบบมีความแบบเจ้าชู้นิดๆอะไรอย่างนั้นตัวยอด
นี่คือ character
ยอด
ใช่ character เนาะ
แต่ว่าอย่างที่พี่จูบอกว่าจะมีความโตขึ้นแล้วก็จะบูมากขึ้น เพราะว่าเราก็จะเป็นพี่ชายที่แบบสามารถปกป้องน้องได้บ้าง
เรามั่นใจในตัวพี่เราแค่ไหนที่เราสามคนจะมาปกป้องเราสี่คนละสี่คนรวมพี่เจนนี่ด้วยเป็นไงล่ะ
มั่นใจมากเลย
โอ้โหเสียง
ไม่ถามเลยนะพี่ชายสามคนใครหล่อสุด
เฮ้ยเอาละ
พูดเลยพูดเลย
พี่เดนิส
พี่เดนิส
ไม่ไปช่วยแล้ว
โอ้โหพี่แบร์หล่อสุดค่ะ
พี่เป๊ปได้เหมือนกัน ภาคนี้แต่ละคนจะมี gadget ไหม อุปกรณ์ฆ่าผีมีไหม
มีครับมี
จะบินไป
ไว้ก่อน มีของอุบไว้ก่อน
อะไรไม่ได้เลย
พูดอะไรไม่ได้เลย
เป็นของ ที่เรา create ขึ้นมามี
ฝากแฟนๆที่คาดหวังภาค3จะได้เห็นอะไรและจะได้ดูเมื่อไหร่คะ
ก็ ที่เรียนนะครับก็จะได้เห็น อย่างที่บอกว่าผีไม่ใช่แค่ธรรมดาแค่นี้แล้วเราก็จะเห็น character ที่อย่างเช่น หยาดก็จะมีอะไรที่ ไม่คือเปลี่ยนแปลงไปอีกของแต่ละ character นะครับผมแล้วก็มีทั้งความหลอนทั้งความ รถไฟเหาะไม่หยุดอยู่ตลอดเวลาก็ยังเป็นอยู่นะครับผม ขอฝากด้วยนะครับ
จะได้ดูเมื่อไหร่
เดือน วันที่ 8 เดือนตุลาครับผม8
อ๋อ8
8 ตุลา
ไม่ใช่คุณผู้ชาย
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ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 
ไปไหนไปไหน
โอ้ยนักแสดงใหม่มาก
ไม่ได้ทำงานนาน